นี่เป็น half bridge tl494 นะ ตอน 2 ได้ออก ขา C นะ ขา 11 กับขา 8 เราใส่ MOSFET กับหม้อแปลงลงไป นี่ฮะ ใส่ไป 740 นะ ใส่ตัวเล็ก อันนี้ลองดูเปิดไฟ เอาหลอดถ่วงก็นะ ใช้หม้อแปลงคอมหยอกประมาณนี้ บวกลบ 20 กว่าโวลต์ อันนี้วัดขดเอาพุตนะ ขดไปออก ลองเอาหลอด100 วัตต์คีบนะ คีบดูว่า มีผลอะไรไหม ก็จ่ายโหลดได้โหลดเล็ก อันนี้ยังไม่ได้ใส่ snubber นะ